สวัสดีครับแฟนๆ Football Story by BoyDacZ ครับ วันนี้อยู่กันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ กับเรื่องราวของฟุตบอล และก็เรื่องราวเกี่ยวกับอาร์เซนอลนะครับ ที่จะมาบอกเล่ากันในวันนี้ผ่านทาง YouTube Channel ของเรานะครับ ขอบคุณทุก Subscribe นะครับ หนึ่งพัน กว่าๆแล้วนะครับ happy มากนะครับ กับการเข้าสู่วงการยูทูบเบอร์เป็นครั้งแรกในรอบแบบหลายสิบปีนะครับ ผมเคยทำเกี่ยวกับวิดีโอมาก่อนในช่วงของสมัยหนุ่มๆกว่านี้นะครับ ก็ค่อนข้างตื่นเต้นแหละนะครับ แต่ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ แล้วก็ก่อนจะเข้าคอนเทนต์วันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับ มากกว่าการสะสมที่ถูกทางคือการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ พี บิดดิ้ง ดอท คอม ครับ เว็บไซต์ประมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของสะสมทุกชนิดทั่วโลกเลยนะครับ แต่ว่าเราจะเริ่มต้นกันในเรื่องของเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการ์ดฟุตบอล เสื้อฟุตบอล แล้วก็ไปจนถึงเรื่องกับลูกฟุตบอลนะครับ แล้วก็กีฬาหลายๆชนิดด้วยกัน ใครที่สนใจของสะสมเหล่านี้ ติดตามมาได้ที่ พี บิดดิ้ง ดอท คอม ไม่แน่ว่าของที่คุณได้จาก พี บิดดิ้ง ดอท คอม ไป มันจะเป็นการสะสมที่ถูกทาง และมันจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในอนาคตของคุณนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับก็มาสู่เรื่องราวของสิ่งที่ผมคุ้นไม้คุ้นมือที่สุดเลยคือเรื่องของสิ่งนี้ครับ เสื้อฟุตบอลนะครับ เสื้อฟุตบอลเนี่ยต้องบอกว่าตัวผมเองเนี่ยเก็บสะสมเสื้อฟุตบอลมาตั้งแต่ช่วงปี สองพัน ครับ แล้วก็ปีนี้ก็เข้าสู่ปี ยี่สิบสาม เข้าสู่ ยี่สิบสี่ แล้วด้วยซ้ำนะครับ สองทศวรรษที่ผ่านมานะครับ ก็มีเรื่องราวมากมายสะสมฟุตบอลมาแล้ว น่าจะผ่านมือมาเกิน สองพัน ตัวแล้วครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เก็บไปเก็บมาครับ ซื้อไปซื้อมานะครับ วันนี้ก็ดีใจที่จะได้ทำรีวิวแบบเป็นวิดีโอจริงๆจังๆ ให้ได้ดูกันเลยกับเสื้อแข่งใหม่ของอาร์เซนอลในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เวอร์ชัน Third Kit หรือเสื้อแข่งตัวที่สามของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับ เสื้อแข่งตัวนี้สีเขียวเห็นอยู่แล้ว สีเขียวน้ำเงินแบบนี้หน้าตาแบบนี้จะเป็นยังไง มีเรื่องราวอย่างไร ติดตามกับ BoyDacZ เล่าให้ฟังกันได้เลยครับ BoyDacZ เล่าให้ฟังวันนี้นะครับ ก็จะมาคุยเรื่องของเสื้อในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ครับ หรือประมาณ สี่สิบ ปีที่แล้วครับ ก็เสื้อแข่งสีเขียวไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับอาร์เซนอลในปีนี้ครับ มันคือเรื่องเก่าเล่าใหม่กับเหตุการณ์เมื่อหลายทศวรรษก่อนนะครับ อาร์เซนอลเคยเปิดเสื้อแข่งสีนี้มาแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง กับแปดสิบสาม ครับ สมัยนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก แล้วก็คือฮามากในวงการฟุตบอลอาร์เซนอล แฟนอาร์เซนอลเนี่ย เพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยไม่เคยใช้เสื้อสีเขียวมาก่อนเลยนะครับ อาร์เซนอลใช้เสื้อสีแดงแขนขาว ใช้เสื้อสีเหลืองแขนน้ำเงินอะไรก็ว่าไป จู่ๆวันหนึ่งก็ หนึ่งเก้าแปดสอง เก้าแปดสาม เปิดฤดูกาลใหม่มาเจอสโต๊กซิตี้ครับ ทุกคนตกใจมากอาร์เซนอลใส่เสื้อเขียวลงเล่นทุกคนตกใจว่ามันคืออะไร สมัยนั้นต้องเข้าใจก่อนนะครับ ว่ามันไม่ได้มีโซเชียลมีเดียนะครับ มันไม่ได้มีออนไลน์ มันไม่ได้มีทวิตเตอร์นะ อยู่ๆสโมสรก็ประกาศขายเสื้อสีนี้ออกมานะครับ ก็ตกใจกันใหญ่เลยว่าแล้วทุกคนก็จะมีความรู้สึกว่ามันไม่สวยเลยพี่ มันไม่สวยเลย โอ้ย มันไม่สวยเลย บ่นโวยวายกันใหญ่เลยนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าผ่านมาแล้วประมาณ สี่สิบ ปีต่อมาเนี่ย ไอ้เจ้าเสื้อสีเนี่ยครับ มันก็เป็นหนึ่งในเสื้อที่เรียกว่า rarest นะครับ หายากที่สุดรุ่นหนึ่งของอาร์เซนอลในช่วงของทศวรรษที่ แปดสิบ แล้วก็เป็นหนึ่งในเสื้อรุ่นหนึ่งที่รับความนิยมเพราะความแปลกของมันนี่แหละ มันไม่สวย มันไม่ใช่มันไม่สวย แต่มันแปลกนะครับ แล้วมันก็เป็น หนึ่งในเสื้อที่ใช้แข่งจริง และใช้แข่งหลายนัดด้วยในฤดูกาล หนึ่งเก้าแปดสอง หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับ ขออนุญาตข้ามไปนิดนึงเรื่องราวของ หนึ่งเก้าแปดสอง หนึ่งเก้าแปดสาม มีอะไรบ้าง หนึ่งเก้าแปดสอง หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับเป็นการคุมทีมของเทอร์รี่นีลคนในภาพนะครับเทอร์รี่นีลเป็นนักเตะอาร์เซนอลมาก่อนนะครับแล้วก็ไปอยู่เฮาซิตี้แล้วก็หลังจากเล่นฟุตบอลเนี่ยก็ลงเล่นฟุตบอลกับลงควบคุมทีมกับเฮาซิตี้แล้วก็มาคุมอาร์เซนอลปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับเทอร์รี่นีลเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมชาวไอร์แลนด์เหนือครับแล้วก็เขาเนี่ย ก็ถูกถามเรื่องนี้เลยว่าตกลงไอ้เสื้อเขียวที่ออกมาของคุณเนี่ยไอ้รุ่นเนี้ยของทีมคุณเนี่ยคุณมีส่วนด้วยหรือเปล่า เพราะว่าเทอร์รี่นีลเป็นคนไอร์แลนด์เหนือครับแล้วก็มีข่าวมาว่าการที่ออกเสื้อสีเขียวในปี หนึ่งเก้าแปดสอง เนี่ยมันเกิดจากการที่ว่า เทอร์รี่นีลเป็นชาวไอริชนะครับเป็นไอร์แลนด์เหนือ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยมีคนที่อยู่ในไอร์แลนด์เหนือหรือว่ารวมทั้งไอร์แลนด์เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วไอร์แลนด์เนี่ยเราดูว่าเสื้อไอร์แลนด์มันเป็นเสื้อสีเขียว ก็เลยมีการออกเสื้อสีนี้มา อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ แต่ว่าตัวเทอร์รี่นีลมีสัมภาษณ์ออกมาในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดสอง ว่าเขาไม่ได้เป็นคนเลือกสีนี้นะ เรื่องเกี่ยวกับการออกสีเสื้อเนี่ยไม่เกี่ยวผู้จัดการทีมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเขาเลยนะครับ สุดท้ายเสื้อตัวนี้ก็ออกมานะครับ มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจอย่างที่สองครับ คือตอนที่ออกมาเนี่ย คนก็บ่นไม่สวยไม่สวยไม่สวย แต่ว่ามันมีคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าแจ็คเคลซี่แจ็คเคลซี่คือใคร แจ็คเคลซี่เนี่ยเขาเป็นในส่วนของตำนานอาร์เซนอลคนหนึ่งครับ เคลซี่เนี่ยเป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่เคยเล่นอาร์เซนอลมาก่อน แล้วตอนหลังจากเลิกเล่นเนี่ย เคลซี่ได้เข้ามาเป็นเหมือนกับเป็น commercial manager ของสโมสรอาร์เซนอล แล้วก็เป็นคนที่ดูแลร้านค้าสโมสรอาร์เซนอลด้วยนะครับ เสื้อตัวนี้มันฮิตมากในหมู่วัยรุ่นของในวัยรุ่นยุค แปดสิบ นะครับ เขาไปบอกว่าเนี่ยเป็นเสื้อที่สวยมากเลยนะครับ แล้วก็มีการไปโปรโมทผ่านเด็กและเยาวชน แล้วก็ในส่วนของแฟนบอลรุ่นวัยรุ่นหลายๆคนนะครับ ต่อมาไอ้เสื้อรุ่นนี้ก็เลยเป็นเสื้อที่ขายค่อนข้างดี แม้จะมีคนบ่นว่ามันไม่สวยก็ตามนะครับ ปัจจุบันนี้เสื้อตัวนี้ก็ยังคงเป็นเสื้อที่ได้รับความนิยมอยู่ในผ่านแม้ว่าจะผ่านมาหลายทศวรรษก็ตามนะครับที่ผมบอกไปมันหาค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็เสื้อตัวนี้มันจะไม่มีการขายในเวอร์ชั่นที่เป็นในส่วนของตัวมีติด เจ วี ซี ด้วย มันจะเป็นเสื้อที่มีขายแต่เสื้อเปล่าๆ เพราะสมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่ได้มีการพูดถึงการผลิตที่ต้องมีการเอาสปอนเซอร์ติดเสื้ออกสำหรับเสื้อ replica หรือเสื้ออะไรก็ตามแต่ ดังนั้นจากความเข้าใจของตัวผมที่สะสมเสื้อมาเนี่ย ถ้าเสื้อตัวไหนติด เจ วี ซี มาที่มีการขายส่วนมากจะเป็นเสื้อ player ของผู้เล่นเท่านั้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวข้อมูลไม่ยืนยันนะ แต่ข้อมูลจากข้อมูลที่สะสมของผมเนี่ยมันประมาณนี้นะครับ เสื้อตัวนี้มีความโดดเด่นยังไงบ้าง เจ้าเสื้อสีเขียวตัวนี้ เจ้าเสื้อสีเขียวตัวนี้เนี่ยครับ มันเป็นเสื้อที่ต้องบอกว่า เอ่อ Adidas เอาเรื่องราวของในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง แปดสิบสาม กับโทนสีที่เป็นสีที่ว่าสีประหลาดสีแปลกในยุคนั้นเนี่ย กลับมาเล่าใหม่ในอีก สามสิบเก้า สี่สิบ ปีที่ถึงที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ย มันได้มีการปรับปรุงครับทั้งในเรื่องของตัวดีไซน์เสื้อให้เป็นเสื้อที่เป็นลักษณะของความโมเดิร์นมากยิ่งขึ้น เลือกใช้โทนสีที่มีความเข้มยิ่งขึ้นนะครับซึ่งปี หนึ่งเก้าแปดสอง เนี่ยจะมีความวาวหรือเรียก Emerald Green นะครับมันจะมีความวาวเนื้อผ้ามันนะครับแต่ตัวนี้เป็นสีเขียวที่มีความเข้มขึ้น แล้วก็มีเนื้อผ้าแบบด้านๆนะครับแล้วก็สีน้ำเงินตรงแขนเสื้อยังคงเป็นเอกลักษณ์แบบเช่นเคยนะครับมีการปรับปรุงนู่นปรับปรุงนี่เป็น customize นี่นู่นนี่นั่นเล็กน้อยนะครับสำคัญที่สุดคือเรื่องเกี่ยวกับการที่เขาหยิบเรื่องของกระดุมนะครับมีเรื่องของกระดุมตรงแขนตรงตัวเสื้อมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูตรงเรื่องของกระดุมนะครับที่เข้ามาในส่วนนี้ด้วยนะครับก็จะมีกระดุมด้วยหนึ่งเม็ดนะครับซึ่งกระดุมมีการปั๊มตราอาร์เซนอลด้วยนะครับเจ้ากระดุมเนี่ยก็ก็เป็นในส่วนของตัวที่เพิ่มขึ้นมาในส่วนนี้นะครับแล้วก็จุดที่เด่นที่สุดของเสื้อรุ่นนี้คือมีการปักคำว่า เอ เอฟ ซี ลงไปตรงคอเสื้อด้วยซึ่งมันทำให้เสื้อตัวนี้สามารถอนุมานได้ว่ามีการปรับในส่วนเอาเสื้อสองตัวด้วยกันมารวมกันนะครับนั่นคือเสื้อในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เก้าแปดสาม นะตัวต้นแบบนะครับตัวที่แจ็ควิลเพียวใส่นะครับแล้วก็เอา เอ เอฟ ซี ที่ใช้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ของ อาร์เซนอล เนี่ยมา mix and match รวมกันให้กลายเป็นเจ้าเสื้อสีเขียวในปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับโดยที่เจ้าเสื้อตัวเหล่านี้เนี่ยครับมันเป็นเสื้อที่ต้องบอกว่าตัวสีเขียว สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นเสื้อที่รับความนิยมค่อนข้างจะแน่ๆนะครับเพราะว่าอย่างแรกๆเลยคือมันเป็นเสื้อสำหรับสีของคนที่เหมาะสมกับทุกคนนะครับผู้หญิงก็ใส่สวยผู้ชายก็ใส่ได้แล้วก็ที่สำคัญเลยโทนสีมันค่อนข้างจะดูมีความเป็นผู้ใหญ่เล็กๆนะครับแล้วก็สำคัญสุดคือเรื่องของตรานะครับตราสโมสรใช้เป็นตราแบบเก่าซึ่งเป็นตรารูปนี้ซึ่งมันจะต่างกับเสื้อตัวที่ผมใส่ตัวนี้อยู่เป็นเสื้อยืดเห็นไหมครับสังเกตดีๆว่าตราการสโมสรเนี่ยตราสโมสรแบบเนี้ยแบบเดิมนะครับมันจะเป็นตราที่เอาเอาปลายปืนหันเข้าตัวนะครับแต่ในระยะหลังเนี่ยก็มีการเปลี่ยนนะครับเพราะจากว่ามันมีการลักษณะของการที่ว่ามันการยิงเข้าตัวไม่ใช่มันคือการยิงปืนเข้าตัวนะครับก็เลยมีการปรับทิศของปืนใหญ่ให้หันออกซึ่งทุกวันนี้ตราปืนอาร์เซนอลก็เป็นการหันออกไปทั้งหมดตั้งแต่ในช่วงปี สองพันสอง ที่ผ่านมานะครับโดยแต่ที่รุ่นนี้ก็มีการปรับในส่วนของให้ให้เป็นการตอบว่านี่คือเรื่องเสื้อของ modern นะครับส่วนตัวที่ผมใส่อยู่นี่เป็นเสื้อของการเรโทรนั่นเองนะครับผมนี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับและนี่ก็คือในส่วนของเสื้อสีเขียวนะครับลองดูได้เลยด้านหน้าด้านหลังครับแบบนี้เลยนะครับเรียบๆง่ายๆอักษรที่ใช้ติดฟอนต์พรีเมียร์ลีกได้เป็นสีขาวอยู่แล้วแชมเปี้ยนส์ลีกบอลถ้วยก็น่าจะสีขาวเหมือนกันแต่ต้องดูอีกทีเมื่อประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงบ่ายๆวันนี้นะครับนี่ตอนอัดวิดีโออยู่อย่างเงี้ยมันจะผมอัดประมาณช่วงเที่ยงๆยังไม่เปิดตัวแต่ก็จะรีบอัดออกมาก่อนเพราะเดี๋ยวไปธุระต่อติดธุระจริงๆนะครับก็เลยขออัดก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับให้แฟนๆได้รอดูกันนะครับว่าสีอะไรนะครับและนี่คือส่วนของตัว Third Kit นะครับทั้งหมดปีนี้มีอะไรบ้างปีนี้ก็เท่ากับออกเสื้อครบสามสีเรียบร้อยนะครับจะมีตัว home นะครับ แดงขาวเฉลิมฉลองยี่สิบปีการไร้พ่ายอาร์เซนอลนะครับเสื้อแดงนะครับ สี away สีเขียวแบบ lemon lime นะครับสีแบบสี lime นะครับกับเรื่องราวของไอสลิงตันพูดถึงแผนที่แบบภูมิศาสตร์ไอสลิงตันจุดเริ่มต้นของอาร์เซนอลนะครับในย่านไอสลิงตันจุดเริ่มต้นที่ทำให้แฟนบอลทั่วโลกอยากเดินทางมาที่ย่านไอสลิงตันเพื่อมาชมอาร์เซนอลนี่คือเสื้อสวยที่ตัว away นะครับและสุดท้ายกลับไปสู่ Return to Retro ครับกับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เสื้อแข่งตัว Third Kit นะครับ สองพันยี่สิบ สาม สองพันยี่สิบสี่ เสื้อแข่งที่จะบอกเล่าถึงประวัติศาสตร์ของสโมสรอาร์เซนอลผ่านเสื้อแข่งที่เคยถูกใช้โทนสีนี้มาแล้วเมื่อหลายทศวรรษก่อนนั่นเองนะครับ และนี่คือเรื่องราวของเสื้อแข่งใหม่ของอาร์เซนอลในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับสำหรับคนที่สนใจในส่วนของจะซื้อเสื้อกับทาง Football Story by BoyDacZ นะครับก็จะมีของพิเศษจาก Just Soon It ครับแถมให้ก็คือภาพสะสมของเสื้อนะครับ ซึ่งปีนี้ทำเป็นปีที่ สาม แล้วนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ตัวเหย้าครับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับ ปีนี้ใช้มาร์ติเนลลี่ ตัว away วิลเลียมซาลิบา และตัว third ที่เพิ่งออกมาเลอันโดทรอสซานั่นเองนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อ inbox มาทาง Facebook ได้เลยนะครับผม และนี่คือในส่วนของรีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนครับ มากกว่าการสะสมที่ถูกทางคือการลงทุนที่คุ้มค่า พี บิดดิ้ง ดอท คอม นะครับ เว็บไซต์ประมูลสินค้าออนไลน์แบบทุกชนิดเลยนะครับ แต่วันนี้เรากำลังจะเริ่มต้นด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับของสะสมทางด้านของฟุตบอลนะครับการ์ดฟุตบอล เสื้อฟุตบอลแม้กระทั่งลูกฟุตบอล ใครสนใจสิ่งเหล่านี้ติดตามกันได้ที่ พี บิดดิ้ง ดอท คอม นะครับ วันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ และขอบคุณกับ BoyDacZ เล่าให้ฟังใน อี พี นี้ทุกคนที่รับฟังนะครับ ขอบคุณครับ และลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ